ดุอาอฺขณะออกเดินทาง อ่านแล้วจะได้รับความคุ้มครอง ชัยฏอนจะไม่เข้าใกล้ บทที่ 1 บิสมิลลาฮี ตะวะกัลตุ อะลัลลอฮี ลาเฮาลา วะลากุวะตา อิลลาบิลลา ความว่า ด้วยพระนามของอัลเลาะห์ ฉันขอมอบหมายต่ออัลเลาะห์ ไม่มีอำนาจและกำลังใดๆ นอกจากมาจากพระองค์ ความประเสริฐ อ่านแล้วจะได้รับพรให้อยู่บนทางนำ ได้รับการพอเพียง ได้รับการคุ้มครอง และชัยฏอนจะเข้าใกล้ไม่ได้ ดุอานี้มาจากหะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดยอบูดาวุด 5095 และอัตติรมิซี 3426 บทที่ 2 บิสมิลลาฮี ตะวะกัลตุ อะลัลลอฮี อัลลอฮุมมะอินนี อะอูซุบิกา อันอะดิลละ เอาอะดอนาละ เอาอะซิลละ เอาอะซัลละ เอาอัลลีมะ เอาอุลละมะ เอาอัลฮะละ เอายุนฮะลาอะลัยยา ความว่า ด้วยพระนามของอัลเลาะห์ ฉันขอมอบหมายต่ออัลเลาะห์ โอ้อัลเลาะห์ แท้จริงฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากการทำให้ผู้อื่นหลง หรือถูกผู้อื่นทำให้หลง หรือทำให้ผู้อื่นพลาดพลั้ง หรือถูกผู้อื่นทำให้พลาดพลั้ง หรืออธรรมต่อผู้อื่น หรือถูกผู้อื่นอธรรม หรือทำให้ผู้อื่นโง่เขลา หรือถูกผู้อื่นทำให้โง่เขลา ดุอานี้มาจากหะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดยอบูดาวุด 5094 และอัตติรมิซี 3427 ที่มาดซี.com ดุอาอฺขณะออกเดินทาง อ่านแล้วจะได้รับความคุ้มครอง ชัยฏอนจะไม่เข้าใกล้ บทที่ 1 บิสมิลลาฮี ตะวะกัลตุ อะลัลลอฮี ลาเฮาลา วะลากุวะตา อิลลาบิลลา ความว่า ด้วยพระนามของอัลเลาะห์ ฉันขอมอบหมายต่ออัลเลาะห์ ไม่มีอำนาจและกำลังใดๆ นอกจากมาจากพระองค์ ความประเสริฐ อ่านแล้วจะได้รับพรให้อยู่บนทางนำ ได้รับการพอเพียง ได้รับการคุ้มครอง และชัยฏอนจะเข้าใกล้ไม่ได้ ดุอานี้มาจากหะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดยอบูดาวุด 5095 และอัตติรมิซี 3426 บทที่ 2 บิสมิลลาฮี ตะวะกัลตุ อะลัลลอฮี อัลลอฮุมมะอินนี อะอูซุบิกา อันอะดิลละ เอาอะดอนาละ เอาอะซิลละ เอาอะซัลละ เอาอัลลีมะ เอาอุลละมะ เอาอัลฮะละ เอายุนฮะลาอะลัยยา ความว่า ด้วยพระนามของอัลเลาะห์ ฉันขอมอบหมายต่ออัลเลาะห์ โอ้อัลเลาะห์ แท้จริงฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากการทำให้ผู้อื่นหลง หรือถูกผู้อื่นทำให้หลง หรือทำให้ผู้อื่นพลาดพลั้ง หรือถูกผู้อื่นทำให้พลาดพลั้ง หรืออธรรมต่อผู้อื่น หรือถูกผู้อื่นอธรรม หรือทำให้ผู้อื่นโง่เขลา หรือถูกผู้อื่นทำให้โง่เขลา ดุอานี้มาจากหะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดยอบูดาวุด 5094 และอัตติรมิซี 3427 ที่มาดซี.com